สวัสดีครับเป็นไงครับวันนี้ เปลี่ยนเพลามาใช่ไหมฮะลองเพลา
คือสะพานทำไงครับ
ขึ้นสะพานขึ้นสะพานครับขึ้นสะพานโดดแม่งเลย <laughs>
ความเร็วเท่าไหร่ครับ
ยักษ์140ครับแต่กิโลเมตรเนี่ย อือหือ เบรกเขาเอาอยู่จริงๆ เบรกอะไรครับเบรกอะไรครับ
ครับ
เบรกอะไรครับเบรกเดิมอะครับ
เบรกมาสด้าเดิมๆครับ
โอ้โหสุดยอดนะ โอ้โหดึงมากเลยนะ รู้สึกว่าเกียร์เข้าได้ดีขึ้นเยอะรู้สึกว่าเกียร์มันเข้าปึ๊กปึ๊กปึ๊กเลยนะ
ครับ
รถมาเลย จะได้ ยาก
ใช้เลยครับ
ฮะ
ใช้เลยครับ
ฮะ ใช่
ใช้ได้ครับเนี่ย
<laughs>
นี่ก็ใช้ได้ครับเนี่ยโอ้โห แสดงว่า ตี
กำลังสนุก
เขียวต้องแรงกว่า
<laughs> คือมันไม่ใช่เกียร์กระปุกไงฮะมันก็เลยไม่มีอาการดึงนี้
ครับ อ๋อ
อาการดึงมันก็คือมันจะแบบว่าไม่ใช่แบบดึงแล้วปึกไปเลยมันจะแบบกระตุกอะกระตุกสองทีสามทีบ้าง
ครับผม
ว่าคลัตช์มันเข้าไม่ทัน
อ๋
มันจะดังปักปักปัก
แต่ในระบบของเกียร์ automatic มันจะเข้าไวกว่าเกียร์ธรรมดานะ
แต่แบบเหมือน
โดยภาวะปกติถ้ามันสมบูรณ์นะครับ สังเกตดิรถแข่งรุ่นใหม่ๆสมัยใหม่จะเป็นเกียร์แบบใช้ air pressure ใช้เกียร์ดันใช้ลมดันเอา
ใช้ลม
เออใช้ลมดันเอา ก็ใช้ระบบ pneumatic ผสมกับไอตัว automatic ไฮดรอลิกนี่แหละ
แต่ของผมรู้สึกว่าเวลาเข้าบางทีมันก็กระตุกนะบางทีก็กระตุกบางทีก็ไม่กระตุก แต่ พอใช้เป็นโหมดโฮแล้วเนี่ยมันจะไม่กระตุกเลย เหมือนแบบว่าพอวิ่งไปสักพักหนึ่ง
มันจะ
แบบสับเกียร์บ่อยๆมันก็เข้าได้เอง
ลมมันจะ smooth เองอ๋อ ถ้าใช้โฮนโหมดอะครับ
อ๋อใช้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 โฮนโหมดด้วยครับ
ใช่ไหมครับ โดยปกติโฮนโหมดรู้การทำงานมันปะ
รู้ฮะ
มันวิ่งยังไงครับถ้าสมมติเราใส่โฮนเราออกตัว
ออกตัว ออกตัวมันก็ เพิ่มหมายความว่ามันเหมือนเพิ่มรอบให้อะ
อืม
มันเข้าปกติถ้าปกติที่ผมอ่านมาคือถ้าเกิดเป็น ไม่โฮโหมดก็คือว่ามันจะเข้าที่เกียร์สี่ก่อน
หืม
ในว่าผมไม่รู้ผมอ่านเจอนะว่าเกียร์เขาบอกว่าเกียร์ตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันจะเข้าเกียร์สี่ก่อนแล้วค่อยสับเข้าเกียร์หนึ่ง
ครับ
เพื่อให้ไหลไม่เข้าใจเหมือนกันผมก็ยังงงอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดเขาบอกว่าพอปรับเป็นโหมดโฮแล้วก็ใช้ได้อะไรเงี้ยผมก็เห็นเขารีวิวว่าอย่างนี้
อืม
แต่โฮโหมดผมก็ไม่ค่อยเข้า ผมก็ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ ถ้าเกิดไม่ได้อยากให้มันเกียร์มัน smooth ขึ้นกว่าเดิม
ครับ โฮโหมดเขามีไว้เพื่อที่ลดแรงบิดของล้อครับ ป้องกันเวลาวิ่งพื้นถนนลื่นอ่ะแล้วแรงบิดเครื่องมันเยอะไง
อือฮึ
มันจะออกตัวที่เกียร์สองครับ
อือฮึ
แล้วก็จะเปลี่ยนแค่เกียร์สามวิ่งแค่สองเกียร์
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดสไลด์ลงมา S กับ
เอส
L อ่ะมันจะ
อ๋อมันจะเป็นหนึ่งกับสอง
shift ให้เป็นใช่เป็นหนึ่งสอง
หนึ่งสองดีก็เป็นสองสาม
D ก็เป็นสองกับสามใช่ถูกต้อง
อือฮึ
อย่างนั้นเลย ถ่ายคลิปอยู่ครับ
ถ่ายคลิปอยู่ครับ
เอ้าคิดว่าปิดไปแล้ว
โอเคก็ขอจบ
พา
การ
พ่อหนุ่มความเร็วมา
ความ
test
test นะครับผมมา test ทำ
มาลองของครับลองของ
ลองของครับ
เออ
โอเคครับสุดยอดครับ
ครับผม
สวัสดีครับ